คันนี้กำลังเข้ามานะคะ สีเขียวน่ารักบ่คะ กำลังสิเข้าซอง เข้าหม่องจอดนะคะ ยังมีมาอีกเรื่อยๆ นะคะ ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 นะคะ เขาเจ้าสิขับ น่าจะมีมากกว่า 100 กว่าคันนะคะ หรือ 200 คันนะคะ เพราะตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เขาจะมีล็อกมีเบอร์ให้นะคะ บ่แม่นจอดมั่วนะคะ แล้วเขาจะจัดกันทุกปี พวกนี้เขาจะมีสมาชิกนะคะ ให้ไปเบิ่งใกล้ๆ กัน มาอีกคันหนึ่งนะคะ อาจจะมีหลายคลิปหลายช็อตนะคะ เพราะว่าถ่ายยาว เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ ต้องถ่ายเป็นช็อตๆ ไป นี่น่าจะเป็นรถแฝดกันเนาะค่ะ รถพี่รถน้องนะคะ นี่แบบเปลือยเครื่องเลยพี่น้อง เห็นเครื่องยนต์เลย เดี๋ยวแม่น้อยจะถอยมารอให้เขาเฮ็ดแล้วก่อน จะไปดูใกล้ๆ สองคันนี้น่าจะคล้ายคลึงกันนะคะ รถพี่รถน้องบ่จัก หมายถึงตระกูล แต่แม่น้อยมักสีเขียวนี่มากเลย เดี๋ยวจะเบิ่งโดยรวมเนาะค่ะ ได้แค่เบิ่งละค่ะ เป็นขวัญตานะคะ เบิ่งที่นั่งดีหรูขนาดเลยพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่หรือว่ามีรถเข้ามาเพิ่ม แม่น้อยจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจเช่นเดิมค่ะ